สวัสดีค่ะลูกดวงของแม่หมอลินไพ่สื่อว่า คนที่เรากำลังคิดถึงอะค่ะเขาอยากจะพุ่งมาหาเรานะคะเขามีความอยากมาบอกความในใจอะไรบางอย่างเขาว่าจะเป็นคนที่อยากมอบความรักที่ดีให้เรานะคะตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันน่ะ ยิ่งห่างกันยิ่งไม่ได้อยู่ใกล้ยิ่งไม่ได้เจอกันน่ะเขายิ่งคิดถึงเราคนคนนี้เป็นคนที่รักตัวเองมากนะคะแต่ก่อนเขาจะเป็นคนที่หลงตัวเองหวงตัวเองแล้วก็มีคนให้ความสนใจเขาเยอะ รู้สึกเหมือนคุณกับเขาอะจะอยู่ไกลกันอาจจะแบบทำงานคนละที่หรืออะไรที่ต้องไปทำมาหาสู่ซึ่งมันไม่ได้อยู่ใกล้กันขนาดนั้นน่ะค่ะเขาอยากกลับเข้ามาหาคุณอยากมาอยู่ใกล้คุณนะคะคิดถึงคุณอยากกอดอยากสังสรรค์อยากทำอะไรด้วยกัน คนคนนี้กำลังวางแผนอยากจะกลับมานะคะเขากำลังวางแผนเพราะว่ารู้สึกเหมือนพลังงานของคุณน่ะค่ะจนวนๆอยู่กับเขาหมดเลยเขาอยากกลับมาหามากเลยเขาอยู่ต่างที่ต่างถิ่นกับคุณหรือเปล่าคะในหัวเขาตอนนี้ถึงแม้งานจะเยอะนะคะแต่เขาก็คิดถึงคุณค่ะเขามีความคิดความวางแผนที่อยากจะมีคุณอยู่ในนั้น คนคนนี้นะคะแต่ก่อนอาจจะเป็นคนที่บุคลิกอีกแบบหนึ่งแต่พอเขามาเจอคุณนะคะเขาอยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่อยากวางแผนชีวิตมากขึ้นยิ่งอยากวางแผนมาหาคุณ การมอบโอกาสให้กันนะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเริ่มคิดในหัวแล้วเขาละ อันนี้คุณกำลังจะมีความรักใหม่หรือเปล่าคะ คนคนนี้นะคะกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่ชอบเที่ยวชอบสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะเป็นคนใหม่คนที่ดีพร้อมอยากมีอะไรที่พร้อมมากกว่านี้เพื่อที่จะได้มีอนาคตที่ดี ดีพอที่จะอยากมี relationship ความสัมพันธ์กับคุณนะคะเอาเป็นว่าคนที่คุณคิดถึงอยู่อะค่ะเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้คุณตอนนี้แต่แม่หมอเชื่อว่าเขากำลังคิดอยากจะมาหาคุณนะคะวางแผนอยู่ว่าจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้เพื่อให้มันเดินหน้าต่อไปได้ดีเขาอยากขอคุณอะไรบางอย่างอาจจะเป็นขอเป็นแฟนเป็นความรักที่ดีหรือว่าอยากจะวางแผนทำอะไรด้วยกันเดี๋ยวจับตาดูคนนี้ดีๆนะคะเข้ามาดีค่ะ